ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สามร้อยเก้าสิบเก้า ตอน ทำไมหลวงปู่สวง ถึงช่วยคนที่ไร้ซึ่งความศรัทธา จากคนที่ไม่เคยรู้จักหลวงปู่สวงมาเลยทั้งชีวิตที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเธอเป็นชนชาวเผ่าเย้า อาศัยอยู่บนดอยแม่สลอง จึงทำให้เธอไม่รู้จักหลวงปู่สวงเลย จากนั้นเธอได้เดินทางไปทำงานอยู่ณประเทศไต้หวันจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ด้วยบุญสัมพันธ์ที่มีต่อกัน จู่ๆวันหนึ่งมีคนส่งคลิปเกี่ยวกับหลวงปู่สวง ของทางช่อง ท่องตำนานไปกับอริชัยให้เธอดู เมื่อได้ดูแล้ว ก็ยังไม่ได้รู้สึกเกิดความศรัทธาแต่อย่างใดเลย แถมกลับไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่แล้วเมื่อหลวงปู่จะรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้ จึงได้แสดงปาฏิหาริย์ให้เธอได้รับรู้ เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วัน จากความรู้สึกไม่ชอบ ไม่เชื่อ กลับกลายเป็นความเลื่อมใส และศรัทธาอย่างไม่รู้ตัว อะไร ทำให้ความรู้สึกของเธอ เปลี่ยนแปลงไปได้รวดเร็วถึงขนาดนั้น เรามาฟังจากปากของเธอกันเองเลยครับ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเอ่อรู้จักหลวงปู่จากเอ่อน้องสะใภ้นะ
ค่ะ
อืมอ่าแล้วไงต่อไป หืม
ตอนแรกเขาก็โทรโทรก่อนก่อนจะตูก่อนจะตู่จีนนะคะเขาก็โทรศัพท์มาค่ะบอกว่าพี่อยากจะทำบุญไหม
อืม
เออ นั้นก็บอกว่าอยากทุกปีพวกนั้นก็จะออกไปไหว้ไหว้พระประมาณเจ็ดแปดวัดนะคะวัดวัดหนึ่งก็เราก็ทำบุญไปนิดหน่อยนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เออนี่อยู่ประเทศประเทศอะไรนะ
ไต้หวันนะคะ
อ๋ออยู่ไต้หวันอ๋อไต้หวันก็มีวัดเหมือนกัน
วัดจีนไงคะ
อ๋อเป็นวัดจีนอ๋อ แล้วก็
เราก็ไป
ทำบุญเหมือนกับวัดไทยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ไปจุดธูปมาเออก็เอาของไปไหว้เสร็จแล้วก็เอากลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ภาษาไทยของของนั้นไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ
ทางน้องชายที่อยู่เมืองไทยที่เป็นสามีของคุณนิพาที่ตาบอดถามว่าอยากจะทำบุญไหม
เขาก็ถามว่าอยากทำบุญไหมเราก็ตัดสินใจว่าอยากนี่ว่าปีนี้เราก็ไม่ได้ออกไปไหนนี่ค่ะเพราะว่า
อืม
โควิดนะคะแล้วนั้นก็ทุกปีเราไปแต่ปีนี้คิดว่าจะไม่ออกไปไหนอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกๆเขาบอกว่าเออจะทำบุญไปซื้อที่ดิน
ใช่ใช่ เป็นการชวนทำบุญซื้อที่ดินถวายหลวงปู่สวงที่พักสงฆ์หลวงปู่สวงคลองบ้านระกาศ
แรกๆนั้นก็ไม่รู้จักหลวงปู่สวงแต่นั้นก็บอกว่าดีก็ทำบุญไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ส่งคลิปมาให้ดูคลิปที่คุณอูบอกว่าคนคนเอ่อลอดใต้สารีระหลวง
อืม สรีระของหลวงปู่สวงอืม
ใช่ค่ะ
นับว่าเป็นเรื่องที่แปลกมาก ที่ครั้งแรกที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้พบเห็นหลวงปู่สวงในครั้งแรกมักจะไม่ค่อยชอบหลวงปู่
เห็นภาพหลวงปู่สวงนั้นก็ตอนแรกก็ไม่ไม่ค่อยชอบอะค่ะไม่ไม่ศรัทธาค่ะ
อืม เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรที่แรก
ดูดูแล้วไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยชอบ
อืม ใช่ทุกทุกคนทุกคนครั้งแรกจะเป็นแบบนี้นะไม่ค่อยชอบเลยแล้วตอนหลังเนี่ยโอ้โหจะศรัทธาหลวงปู่มากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วนั้นก็มีญาติคนหนึ่งอยู่อยู่ทางเทาเหยียนก็คือเมืองเมืองเมืองหลวงอีกเมืองหนึ่งอะค่ะ
อืม อ๋อ
น้องชายก็ส่งรูปเกินล็อกเก็ตมาอย่างเงี้ยค่ะไปให้อาคนนั้นก่อนแล้วอาคนนั้นก็ยังไม่ส่งมาให้นั้นเขาก็เก็บไว้ตรงนั้นจะประมาณสองสามอาทิตย์นะคะเอ๊ะประมาณเดือนหนึ่ง
อืม เหรอ โอ้โหเดือนเลยเหรอ
ค่ะ ยังไม่ส่งมาเลยค่ะแล้วพอดีน้องชายก็บอกว่าเออดูดูคลิปของคุณอูจะยังเออดูดูคลิปของคุณอูอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วนางก็ดูอะค่ะดูเอ๊ะจนเออจริงๆอ่ะหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเราเราก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราแต่เราก็ยังไม่เชื่อค่ะก็รู้ว่าตอนนี้คนคนโกหกมากมาก
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่เออ
<laughs> คนโกหก
ดีแล้วดีแล้วเราต้องฟังหูไว้หูนะเออ
ใช่ค่ะ
จนกว่าเราจะเห็นกับตัวเอง
ใช่ค่ะ
จากความที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ เพราะสมัยนี้ call center ระบาดหนักไปทั่วทุกมุมโลก
เราก็ดูคลิปของคุณอูตลอดใช่ไหมคะดูดูแล้วเอ๊ะมัน
ครับ
เออน่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
แล้วพอดีบอกว่าเออน้องลูกชายจะ จับจับฉลากเออที่พักโรงเรียนนะคะ
เนื่องจากทางญาติของเธอ ยังไม่ได้ส่งล็อกเก็ตมาให้กับเธอแล้วก็พูดได้คำเดียวว่ายังไม่ว่างทำให้เธอกับลูกชายต้องพลาดอะไรบางอย่างหรือไม่
เขาก็ยังไม่ส่งมาแล้วนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ลูกชายก็เอ่อจับฉลากไปแล้วก็ไม่ไม่ได้เออลูกคนที่สองก็อยากจะสอบจบมสามจะต่อมสี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วเราก็อยากจะให้เขาใส่ ล็อกเก็ตของหลวงปู่ไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมแล้วทางญาติก็ไม่ได้ส่งล็อกเก็ตมาให้
แล้วเราก็กลุ้มใจ ตอนหลังเขาก็ส่งมาแล้วอะค่ะ เออทางน้องสะใภ้อะโทรศัพท์ไปให้อาคนนั้น อาคนนั้นก็ส่งมา
อืม
ส่งมาเขายังไม่ค่อยจะพอใจนะคะ
อ้าวทำไมอ่ะ
<chuckles> ที่ว่าเขาบอกว่าเขายุ่งมากค่ะ <chuckles>
<laughs> เออ
ฟังเสียงเขาเขาไม่ค่อยไม่ค่อยจะพอใจอะค่ะ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขายุ่งมาก ตอนหลังเขาก็ส่งมาเอ้ยนั้นก็ไม่ค่อยจะสนใจนั้นก็เอาไปวางไว้ข้างๆทีวีอะค่ะ มันนั้นก็ไม่ค่อยจะสนใจไงคะแล้วตอนหลังเอ่อเดือนสามปลายๆอะค่ะ ข้างๆบ้านเสียค่ะเราเราไปช่วยใช่ไหมคะ
อ๋อไปช่วยงานเขา
ใช่ค่ะ แล้วเขาตุ๋นเนื้อหมูอะค่ะ เนื้อหมูนั้นร้อนๆเลยนะคะเดือดๆนะคะคุณอูไม่ไม่ใช่ว่าเย็นๆนะคะ ยกออกมาจากเตาแล้วจะตักมาเป็นถ้วยแกงอย่างเงี้ยค่ะถ้วยใหญ่ๆแล้วเขาก็ตักมาตอนนั้นมีมีอยู่สิบสองโต๊ะอะค่ะทุกคนก็นั่งลงไปกินข้าวได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อืม อืม
นั่งกับญาติก็ไปนั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งใกล้กับห้องครัวค่ะ
อืม
ผู้ชายคนนั้นไม่รู้อีท่าไหน มีทั้งน้ำมีทั้งซีอิ๊วอะค่ะ น้ำมันหมูอย่างเงี้ยค่ะ รดตรง ไหล่นางอะค่ะรดตรงเอ่อฝั่งขวานะคะ ทั้งกางเกงทั้งเสื้ออย่างเงี้ยเลอะเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ
โอ้คนร้อนแย่เลยเดี๋ย
ตอนแรกๆก็เอ่อรู้สึกว่าร้อนนิดหน่อยอะค่ะ แต่
อืม
ดูไปก็ไม่มีอะไรอะค่ะ
อืม
พอดีวันนั้นก็ใส่เสื้อแขนสั้นนะคะลดลงมาตรงข้อศอกอย่างเงี้ย แล้วก็ตกลงไปที่ เอ่อก็ไหลลงไปที่
อืมเอวด้วยอะไรด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แม่ครัว แม่ครัวเขาบอกว่าเฮ้ยร้อนร้อนมากเลย เขาก็เอาผ้าผ้าเช็ดหน้า เอาน้ำจุ่มผ้าเช็ดหน้านะคะ
อืมอืมอืม
เช็ดอะค่ะเขาบอกว่าเป็นไงบ้างเออเดี๋ยว
อืมอืม ทางแม่ครัวก็เกิดอาการตกใจเพราะน้ำแกงกำลังเดือดเดือดนั้นร้อนมาก ถ้าขนาดหกใส่ตัวขนาดนี้จะต้องพองแน่ๆ ประจวบกับวันนั้นเธอใส่เสื้อแขนสั้นด้วย แม่ครัวตกใจถามเธอว่าเป็นอะไรบ้างไหม
ดูแล้วมันมันก็ไม่เป็นอะไรอะค่ะเขาก็ไม่เชื่อไงคะเออข้างในไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยใส่เสื้อแขนสั้นตอนข้อสองเนี่ยมันก็มีมีแต่แดงๆนิดหน่อยก็เหมือนกับสีชมพูสีชมพูเท่านั้นเองอะค่ะ
อืม อืมอืม แล้วเราไม่ปวดแสบปวดร้อนเหรอ
ไม่มีอะค่ะไม่มีอาการอะไรเลยกะรู้รู้รู้สึกว่าร้อนนิดหน่อยเท่านั้นเองอะค่ะ
แล้วตอนนั้นเริ่มเริ่มคิดถึงว่าเอ๊ะเป็นเพราะหลวงปู่สวงหรือเปล่าที่มาช่วยเริ่มคิดไหม
เริ่มคิดเลยค่ะ นั่นก็ดูคลิปดูคลิปของของคุณอูเอ่อตอน ดูหลายๆคลิปมาก็บอกว่า หลวงปู่ช่วยเหลือคนจะยังเอออย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะนั่นนั่นก็คิดในใจว่าขนมหลวงปู่มาช่วยแน่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นอะไรปกติคนถูกน้ำร้อนถูกถูกน้ำมันก็จะพองใช่ไหมคะแต่นี่ไม่มีอะไรหลวงปู่ช่วยแน่นอนนะคะ
อืม อืม ใช่ แล้วต่อมาอะไรอีกอ่ะ
ต่อมาก็กุญแจอะค่ะ
กุญแจเหรอ
ค่ะกุญแจกุญแจมอเตอร์ไซค์อะค่ะลูกนั้นก็ลองอะค่ะเขาก็อายุสิบสี่เองแล้วเขาก็ชอบวันกลางคืนน่ะที่ขับรถออกไปซื้อของกินนะคะ
อืม อืม
แล้วแฟนก็เอากุญแจไปซ่อนไว้
พ่อพ่อเขาเอากุญแจไปซ่อนเหรอ
ค่ะพ่อเด็กอะ
เออ
ค่ะ และซ่อนซ่อนจนไม่รู้ว่าซ่อนที่ไหนแล้วค่ะแล้วเขาก็คิดว่านานเอาไป
อื
จำไม่ได้เขาคิดว่านานบอกว่านานไม่ได้เอาไป
ม อืม
แล้วเขาก็ไม่เชื่อพอดีนั้นไปทำงานกลับมานั่งบนเก้าอี้แล้วเขาก็นั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เอากระเป๋าอะค่ะเขาก็เอาออกมาเอาออกมาวางไว้วางไว้บนโต๊ะอะค่ะเก้าอี้อีกตัวหนึ่งอะค่ะเขาก็เอาแล้วเขาก็บอกว่ามีไหมเขาบอกว่าไม่มีแล้ว
อืม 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 อืม
นางก็เห็นกุญแจอยู่ตรงกลางแล้วค่ะ ตรงกลางเขา
อืม
คนละฝั่งใช่ไหมอืมส่งรูปภาพไปให้กูดูตัวนั้นนะคะ
อืม อ่า
กุญแจก็วางอยู่ตรงกลางนั่นแหละค่ะ
แล้วมันมาได้ยังไงอ่ะ
ไม่ทราบค่ะ
เหรอเขาหาดีแล้วเหรอว่าตรงนี้ไม่เคยมี
ไม่มีค่ะนันนันทำงานกลับมานั่งพักผ่อนปุ๊บนันก็ว่างๆอะค่ะไม่มีอะไรอะค่ะ
เออพอพอเขาเอากระเป๋าเราไปค้นดูปุ๊บในกระเป๋าเราก็ไม่มีแต่มันไปโผล่ตรงนู้น
อ่า
แล้วเริ่มคิดเริ่มคิดไหมว่าเป็นหลวงปู่อ่ะ
นั่นก็ตอนแรกก็ยังไม่คิดอะค่ะแล้วไม่ไม่รู้อีท่านั้นนางก็เอามือไปล้วงไปล้วงไอ้ช่องกระเป๋าของนั้นที่ใส่กุญแจค่ะ
อืม
ล้วงล้วงยกกุญแจอีกตัวหนึ่งอยู่ในกระเป๋าอะ
<laughs> เออแต่ว่าแฟนหาครั้งแรกไม่เจอ
หาไม่เจอ
เขาไม่ได้หาช่องนี้หรือเปล่า
ไม่ทราบอะค่ะนางก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเขาหาไม่หาค่ะ
อืม
แล้วนางก็เห็นกุญแจวางไว้ตรงกลางแล้วนางก็บอกนางนางก็คิดว่าเขาเอากุญแจไอ้ตัวไอ้ตัวที่อยู่กระเป๋านั้นนะคะในกระเป๋านั้นนะเอาออกมาวางไว้
อืม เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ที่หลวงปู่ทำให้เห็น เก้าอี้ที่ว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลยตอนที่เธอกลับมาจากการทำงาน แต่เพียงแค่ชั่วครู่เดียว กุญแจมาจากไหน
นางก็ถามเขาว่าเขาไม่ได้เอามาวางไว้เหรอเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอามาวางแล้วเขาเขาก็ถามนะว่านานใช่นานเอามาวางไว้มันนางบอกว่านานไม่ได้เอามาวาง
เออ เออต่างคนก็ต่างต่างคนก็ต่างคิดว่าต่างคนอีกคนมาเอามาวางหรือเปล่าเหรอ
ก็อย่างนี้
อืม
ค่ะค่ะ
อืมแต่มันก็มาเองแปลกมากเลย
แปลกค่ะจนจนจะแปลกมากแล้วนางตอนนั้นนางก็คิดเลยค่ะว่าอีติ้งเจอหลวงปู่สวงเอามาวางอะค่ะหลวงปู่เอามาวาง
อืม
อืมแล้วแล้ววัน มีเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ
อืมอืม
เสาร์นี้เองอะค่ะ
เออ
วันเสาร์ตอนกลางคืนตอน
อืม
ก็หาห้าทุ่มห้าทุ่มกว่า
อืม
ไอ้ลูกชายคนนั้น
อืม
ก็ขับรถขับใจออกไป
อืม
ออกไปไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะคะแล้วไม่รู้ขับอีท่าไหนตกลงไปในร่องน้ำอะค่ะ
อ้าวเป็นไงบ้างอ่ะ
ขาถลอกสิคะ
เออ
แล้วคุณอูทราบไหมคะ
อืม
กระเป๋ากระเป๋าตังกระเป๋าเอยกระเป๋าตังของเขาอะค่ะแล้วมีบัตรมีบัตรประชาชนบัตร
อืมอืม
บัตรสุขภาพบัตรที่โรงเรียนเขา
เออ
มีเอกสารอยู่อยู่ในนั้น
อืม
ตกลงไปในน้ำอะค่ะตกไปในน้ำหาไม่เจอ
อืม
แล้ววันอาทิตย์ เขากับพ่อเขาก็ไปหาก็หาไม่เจอ
อืม
นางก็ไปหาหาไม่เจอ
เออ
ค่ะแล้วประมาณวันจันทร์แล้วเราก็บอกว่าจะของหายต้องไปแจ้งความใช่ไหมคะ
ใช่
ทำทำบัตรใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก่อนที่นั้นนางจะไปทำงานก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนางก็จะไปทำงานใช่ไหมคะนางก็
อืม
หลวงปู่ก็ตั้งอยู่ตรงนั้นนะคะนางก็ไปยกมือไหว้ใช่ไหมคะบอกว่าหลวงปู่
อืม
เนี่ย เออลูกชายอ่ะไม่ไม่เชื่อฟังขับรถออกไปก็ตกตกล่องตกล่องไปนะกระเป๋าก็ ไหลไปกับน้ำหาไม่เจอแล้ว
อืม เธอได้แต่ขอให้หลวงปู่สวงช่วยให้ได้เจอกระเป๋าของลูกชายเพราะว่าภายในกระเป๋านั้นมีเอกสารประชาชนและบัตรนักศึกษาที่สำคัญ ถ้าหากไปแจ้งความทำใหม่ จะต้องเสียเวลาเป็นวันๆเพราะต้องเดินทางไปทำแต่ละที่
พูดไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขอขอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณทราบไหมคะ
อืม
ตอนประมาณแปดโมงครึ่งแปดโมงกว่าๆแปดโมงครึ่งเนี่ยค่ะพ่อเขากับเขา จะไปแจ้งความจะไปทำบัตรใหม่ค่ะ
อืม
ไปตรงสะพานนะคะ ลงไปนิดหน่อยค่ะพ่อเขา
อืม และในวันที่จะออกไปกับลูกชายเพื่อไปแจ้งทำบัตรและเอกสารต่างๆในวันนั้น ผู้เป็นพ่อ ได้ห้อยล็อกเก็ตหลวงปู่สวงเป็นวันแรกแฟนเขาได้นึกถึงหลวงปู่หรือว่าขอหลวงปู่ไหมว่าขอให้เจอหรืออะไรเงี้ย
ไม่ทราบอ่ะนางก็ไม่ทราบเขาขอไม่ขอค่ะแต่เขาเออใต้ใต้เออล็อกเก็ตของหลวงปู่อ่ะ
เขาห้อยเขาห้อยคออยู่หรือไงล็อกล็อกเก็ตห้อยคออยู่ ฮะ ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเขาแฟน <laughs> แฟนแฟนคุณเอ่อห้อยล็อกเก็ตของหลวงปู่ที่คออยู่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ถูก
<laughs>
<laughs> แล้วไม่ไม่รู้อีท่าไหนเขาก็มองลงไปค่ะก็เห็นกระเป๋า
อืม
เขาบอกเขาก็ถามลูกชายเขาบอกว่าไอ้นู่นนี่ลูกนั่นนั่นคือกระเป๋าของของเธอใช่ไหมแล้วลูกชายก็ดูเอาลงไปอะค่ะ
เออ
เขาก็เออใช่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 กระเป๋า แล้วเขาก็ลง
เออ
ลงไปเอาอะค่ะ
เอ้ยตอนที่ไปตอนที่ไปนั้นไปไงขี่มอเตอร์ไซค์ไปสองคนหรือไง
ใช่ใช่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์อะค่ะ
อ๋อ อืม
กระเป๋ากระเป๋าใบนั้นนะคะตกตกน้ำใบน้ำก็
เปียกอ่ะ
แต่ ของไม่ชำรุดมากนะคะนิดหน่อยเองค่ะ
นั่นในกระเป๋ามีเงินไหม
ไม่มีอะค่ะ
ทีนี้อันนี้แฟนเขาเชื่อไหมว่าเป็นที่หลวงปู่สวงเนี่ยช่วยแน่ๆเลย
เขาก็คิดนะคะ
เหรอยังไม่เชื่ออีกเหรอ เชื่อไหม
ตอนนี้เขาเชื่อ เขาเชื่อ
เหรอ หลวงปู่สวง โปรดลูกหลานเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนภาษาไหน หลวงปู่ไม่เคยเลือก หากเขามีความศรัทธาเชื่อมั่นในตัวหลวงปู่สวง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ต้องเริ่มที่ใจก่อนเสมอ และเมื่อใดใจมีความเชื่อมั่น และศรัทธาในหลวงปู่แล้ว ปาฏิหาริย์ก็จะเกิดเช่นเดียวกับคุณนันที่ได้ประสบมา อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ